อามาส่งท้ายกันด้วยข่าวนี้ละกันค่ะสำหรับคุณกาละแมนะคะ พัชรศรีนี่นะคะ ทราบกันดีอยู่แล้วนะว่าเป็นอีกหนึ่งพิธีกรฝีปากกล้านะทั้งฝากฝั่งของคุณผู้หญิงนะคะ
จ้ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยคุณกาละแมก็ค่อนข้างจะโดนกระแสโอ้โห ถาโถมพายุช่วงหนึ่งของชีวิตจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการโฆษณาเกินจริงกับผลิตภัณฑ์ที่เขาผลิตออกมานะคะ
อืม
ว่ามันช่วยรักษาโควิดได้ช่วยรักษามะเร็งได้ช่วยรักษาโรคซึมเศร้าได้เขาบอกว่าช่วงเวลานั้นน่ะมันเป็นช่วงที่แย่ที่สุดในชีวิตของเขาเลยแต่สิ่งที่ทำให้พี่กะละแมสามารถมีกำลังใจนะคะ
อืม
แล้วก็ลุกสู้แล้วก็ผ่านช่วงเวลานั้นมาได้ด้วยดี เพราะกำลังใจจากแฟนคลับจริงๆ
ค่ะ
สิ่งที่ตอบแทนให้คืนกับแฟนคลับที่น่ารักของพี่กะละแมได้นะคะ พี่กะละแมก็เลยทำสิ่งนี้คุณผู้ชมค่ะ เป็นการขึ้นบิลบอร์ดนั่นเองนะคะ โพสต์คลิปวิดีโอที่ทำเองป้ายบิลบอร์ดติดริมถนนเลย เพื่อขอบคุณแฟนคลับนะคะ โดยมีข้อความระบุดังนี้นะคะ แม่ขอส่งกำลังใจแทนคำขอบคุณที่ไม่รู้จะพูดยังไงให้เพียงพอกับความรักที่คุณมีให้ มันมีความหมายกับแม่มากๆ ในทุกเรื่องนะคะ ที่มันเลวร้าย เรามักมีเรื่องดีๆ ขอให้ทุกคนผ่านเรื่องนี้ไปได้ด้วยกัน ดูแลตัวเองให้แข็งแรงทั้งกายใจ เราผ่านได้แน่นอนด้วยรักค่ะนี่
อ
โอ้โห
ื
แต่ก็บอกว่าเป็นผู้หญิงอีกคนนึงที่คิดบวก
ม ค่ะใช่
แอตติจูดเขาดีมากๆจริงๆ
ดีดี
เนาะสำหรับพี่กะละแมนะคะอ่ะก็ยังไงเป็นกำลังใจให้ทุกคนเช่นเดียวกันในช่วงเวลาแบบนี้อย่าโทษใครเลย
ค่ะ ค่ะ
เนาะก็ไม่ ใครเออไม่มีใครอยากให้เรื่องราวแบบนี้มันเกิดขึ้น
ดูแลตัวเอง ใช่ ดูแลตัวเองให้ดีคุณผู้ชมค่ะ save ตัวเองก่อนนั่นแหละอันดับแรกคือดีที่สุดเนาะเพื่อป้องกันการแบบแพร่ของเชื้ออะไรอย่างงี้ด้วยบางทีเราไม่รู้ว่าเราไปเจอใครที่แบบเอ๊ะใครจะติดเชื้อแต่ว่าเราเนี่ยก็ให้ตัวเองสะอาดปลอดภัยแล้วก็ทำให้ตัวเองแข็งแรงอยู่เสมอนะคะ
ใช่ ค่ะ อืม